กี้นี้ชนะไปตั้งเยอะ ไม่ได้อัดคลิป เอออย่าให้ดูครับ คังุระ combo กับไพลครับ แล้วก็เป็นทีมแทโอยอนฮีนะ
ยังห่างไกลนะกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
เฮ้ยแต่นี่เราน่าจะแพ้ป่ะ แล้วอัดคลิปปุ๊บแพ้ปั๊บ ตัวโกง ซี ศูนย์ ก็เก่ง คังุระเหรอ หรือไพ
แค่นิ้วเดียว
โกงทั้งคู่อะ
ก็เกิน
แค่นิ้วเดียว โอ้โห ยิงหายอะ ยิงหายอะบอกเลย พายุทมินเอ๋ย มาเกิดใหม่เพียบอะเกิดใหม่เพียบ
ห่างไกลนะกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
ทีมเกิดใหม่ ทีมเกิดใหม่ แทโอก็เกิดใหม่ คังุระก็เกิดใหม่ ไพก็เกิดใหม่ เอาดิ นี่มันทีมเกิดใหม่
จงลืมตา
มา ยัดมา
สีขาวเอ๋ย
สปายโอ้ย เราติดหิน เจอแกว่งดาไป เจอแกว่งดาไป อุ้ยแทโอฝั่งตรงข้ามก็เอาเรื่องอยู่ อุ้ย อันนี้เราแพ้เนี่ย
นักล่าสีขาว
อันนี้เราแพ้เนี่ย
หน้าแล้วขอจงมอบพรให้แก่
อ้าว เฮ้ย เขาติดหิน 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 ไอ้ยี่ชนะ <laughs> ชนะเพราะติดหินแท้ๆเนี่ย แล้วคังุระจะยืนอยู่ตัวสุดท้ายเสมอเลย ให้ดูสักห้าตาอย่าให้ไปดูของสวมใส่ เดี๋ยวทุกคนจะอึ้งกันกับของสวมใส่ผม <laughs> อึ้งเพราะมันไม่ได้ใส่ของอะไรเลย แต่คังุระจริงๆไม่ต้องใส่ของก็ได้นะ ปล่อยมันตายไปเลย บึ้มมา เออ นี้ทำทำรีวิวได้นะ บึ้ม
ยังห่างไกลนะกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชมภาพบนคมดาบ
มา ขึ้นมา นี่ไงเจอคมดาบ
เหงา เหงาเหงามาดูผมกดเรทไฮด้าสิบห้าได้นะ
เออ เฮ้ย อะไรอะภัยไปหวานแล้วอะ
ลืมตานักล่าสีขาว
เดี๋ยวรอดูคังุระผมครับ ฝั่งตรงข้ามไม่มีคังุระใช่ไหม รอดูเลยครับ คังุระโคตร super tank โอ้แล้วติดหินไปสี่ตัวฮะ
การรักษา
ติดหินไปสี่ตัวฮะ แทโอฟาด มาบ หายไป แทโอเขาเกิดใหม่แล้วนะ แทโอมา ศึกของคังุระ เออ คังุระแดน เฮ้ย คังุระมันโกงจริงนะเนี่ย นี่คังุระผม C C C หนึ่งนะฮะ ยังไม่ได้ C สอง อยากได้ C สองมากเลย
ยิ่งขึ้น
โอ้แต่เขาฮิวมาขนาดนี้ ไม่น่าไหวปะวะ อันนี้ไม่น่าไหว เฮ้ย มันแพ้ทีมถึกอยู่นะเนี่ย หรือเปล่า เนี่ย เฮ้ย แทโอเราเพิ่งเกิด โอเค สวย แทโอเราเพิ่งตายนี่มา สวยเลย เนี่ย คังุระมันยืนยืนค้ำให้อ่ะ โดนพายุทมินฟรีฟรี damage ฟรีสปอร์ตครับ โอ้โคตรของโคตรขี้โกง
จะ
ไม่เป็นไร แทโอยังฟาดได้อยู่ เฮ้ย ชนะรัวๆเลยว่ะ ชนะมากี่ตาติดแล้วเนี่ย
ข้าขอ
อุ้ย ไพลก็เอา ชนะมาห้าตาติดแล้วครับ อุ้ย พี วี พี ตึงขึ้นเยอะเลยว่ะ นี่ฮะทีมนี้ไปจัดกันได้ครับ เอายอนฮีเปิดก่อนเพื่อติดหลับนะโอ้แต่เขาเร็วกว่าวะ ไพเกิดใหม่เลยว่ะคางุระเกิดใหม่เลย
ไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
โหเขาตีแรงมากอ่ะ เขามีกล้าหาญด้วย นี่ฮะ เอายอนฮีเปิดก่อนติดหลับ นี่ติดหลับไปแล้วสอง ติดหลับตัว damage ด้วย ฮิวมาไม่เป็นไร ต่อไปก็คือไพลครับ ไพลโอ้ยแต่คังุระมาก่อนว่ะ
สังเวยอยู่ต่อหน้าแล้ว
คังุระมาก่อน
มอบพรให้แก่พวกเรา ดอกไม้ไฟเริงระบ
ยัดมา ฟาดฟาด มาแล้วครับคางุระแดนเอ้ยไม่ใช่ เฮ้ยโอ้โหคางุระไปหวันแล้ววะ ได้ไงวะ ไม่เป็นไรยังมีแทโออยู่ครับ ไปครับแทโอเรา นี่เปิดทีหลังนะเนี่ย นี่เปิดทีหลังนะครับ เออติดหลับโอ้โหสวยงามยอนฮีแล้วตีธรรมดาติดหลับ กล้าหาญมาครับโอ้โหลงไปนอนหมดแล้วเหลือแทโอตัวเดียวโอ้ถ้ามีคางุระน่าจะชนะแต่นี่เราแพ้ละ เจอตึง นี่ไงเขาเกิดใหม่ โอ้เขามีฮิวอีกโอ้ยอันนี้ไม่ไหวว่ะเจอทีมนี้ไม่ไหวว่ะ อายุทมินเอ๋ยเดี๋ยวแทโอกับแทโอถ้ามีคางุระอยู่ชนะ เออ อ้าวแพ้แล้วไม่เป็นไรยังเหลือสามตาให้ดูกัน ยังเหลือสามตาให้ดูกัน รีวิว ทีมตายเกิด แบบจริงใจ แกว่งดาบ แล้วฟันลง
ยังห่างไกลนักกว่าจะ
ยังห่างไกลนะ
คำชื่นชม
ดูซะ
จงเปลวไฟเอ๋ยจงลุกชน
ยืนโยกนะน้อง น้องคางุระยืนโยกนะคางุระแดน เขาเรียกว่าคางุระแดน
ข้ามองเห็นความตายของเจ้า
เอาวะเอาวะ
บทเพลงแห่งการรักษา
ไผ่มันตีแรงเหมือนกันนะ ให้ดู skill ครับ skill แทโอมาฟาดเปี้ยงหายหมด
จะลงทัณฑ์ความชั่วร้าย
ตีธรรมดา ฟาดฟัน โอเคดูได้เลยฮะ ใครมีคางุระตอนนี้คือแบบได้เปรียบ
ของศัตรู
เพราะว่ามัน มันชนะแทโอได้
แข็งแกร่ง
เพราะแทโอมันตายเกิดคางุระยืนงานกว่า คางุระมีมีมีหินด้วย
นักเวทสีขาวเอ๋ย
ติดหินไป
ของเจ้ามาถึงแล้ว
แทโอติดหินไป ไม่หวั่นหรอกมีเกิดใหม่เว้ย
จะลงทัน
ทีมตายเกิดนี่หว่าสุดยอด ฟาดไปเรียบ อย่างโกงอีกสองตาเดี๋ยวพาไปดูทีมกันนะว่า
ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ
มันจะโหดขนาดไหนแต่นี่แต้มมันสี่พันสามแต้มมันไม่เยอะผมไม่ค่อยได้เล่น พี วี พี เท่าไหร่ แต่เดี๋ยวนี้น่าจะเก็บหลังจากนี้น่าจะเก็บ พี วี พี บ้างแล้ว
ควรกับข้าบนคมดาบสะท้อนใน
เอาประดับยังไม่ได้ประดับ ราคาสองหมื่นเลย
เจ้ายังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
มาแล้วครับคางุระเกิดใหม่แล้ว ยอนฮีเปี้ยงหลับไป หลับโอ้ยนี่เออนี่เขาเอาคางุระไว้ข้างหลังด้วยเนี่ย ฮิวขึ้นมาครับ โอ้แต่คางุระทีมถึกก็ดีนะคางุระตายตายช้า ใครมาครับเปี้ยงไปหายครับ
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
เอาละ โอ้เขาแทโอมายืนหน้าด้วยว่ะ เอาเอา คางุระไปยืนหลังเฉย เอาเรื่อง ไปครับ นี่ไงกลายเป็นเท่าทุลีหายไปซะจนมอดไหม นี่ถ้าตายเกิดอีกคนนึงก็คือเอาไอ้เนี่ย เอาอีวานออกเอาลาเชลมาแทน ตายเกิดทั้งทีม
ร่ำร้อง
แต่ยอนฮีต้องเก็บไว้หน่อยยอนฮีมันมันซีซี
ห่างไกลนักกว่าจะคู่ควร กับคำชื่นชม นักล่าสีขาว
มาครับเสกหินมาติดไหม
สังเวยอยู่ต่อหน้าแล้ว
ติดหินแค่ตัวเดียวคือคังุระสวยครับ
ขอจงมอบพรให้แก่พวกเรา
ไปแทโอ ไปเยี่ยง ไปเยี่ยงหายหมด หายหมดครับ โอ้ภัยเรายังยืนได้อยู่เลยทีนี้ สบายเลยครับ
ภาพบนคมดาบสะท้อนในตาของข้าและเจ้า
ปึก เรียบร้อยโอ้นี่เราแพ้แค่ตาเดียวเองนะเนี่ย
คราวนี้ก็ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ
เหลืออีกตาหนึ่งป่ะ เหลืออีกตาหนึ่งครับ เดี๋ยวคืนนี้ปล่อยปล่อย ปล่อยฟาร์ม พี วี พี ร้อยไม้ทิ้งไว้ โคตรมัน เพิ่มมาติดหลับไปสองฮะ ใครมีคางุระตอนนี้คือได้เปรียบของแท้เลย
ยังห่างไกลนักกว่าจะคู่ควรกับคำชื่นชม
ไพเกิดใหม่คางุระเกิดใหม่ครับ อย่ามาขวางกันนะนี่ stun ด้วยเอาดิเอาไม่ติด stun ว่ะ อ๋อเขามีอีวานโอเค พายุทมินเอ๋ยฟาดมา ไพยังยืนได้อยู่นะ ไพจะออก skill ไหมไพมาแล้วครับไพเปี้ยงมาติดเผาไหม้ครับ จงลุกโชนนะ ฟาดมาอันนี้ไพน่าจะไม่รอดแล้วไปหมดอ้าวเฮ้ยจบเลยเหรอ อ้าว อะไรวะเนี่ยเอออันนี้จบเลยว่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวพาไปดูของสวมใส่นะครับตอนนี้ผมเลเวลห้าสิบสองนะครับผมตอนนี้ผมเลเวลห้าสิบสองตอนนี้ฟาร์มไฮด้าอยู่เพราะว่าเพิ่งได้ปัสคาวมาเนาะ ไพรตอนนี้นะครับจูลี่ยังไม่ได้ปั้นนะ ปั้นไพรมาก่อนนะครับไพร ซี ศูนย์นะครับ skill up ไปแค่ skill เดียวก็คือ skill หนึ่งแต่เดี๋ยวถ้าเกิดได้ที่ up skill จะ up อีกนะแต่ว่านี่ครับดูของ ไพรยังฟาร์มไฮด้าอยู่ไงยังได้ของยังไม่ครบนะ โจมตีจุดอ่อนนะครับโจมตีทั้งหมดแค่นี้ไปก่อน ส่วนเสื้อเกราะยังไม่มีหกดาวเลยความเสียหาย critical แค่นี้ไปก่อน แล้วก็แหวนก็แหวนเลือดไอ้แหวนสีแดงเนาะเพิ่มความเสียหายเพิ่มขึ้น เป็นเซตเพิ่มความเสียหายนะครับเนี่ยเพิ่มความเสียหายบวกกับแหวนก็เพิ่มความเสียหายไปอีกนะครับอันนี้คือไพร ต่อมาคือแทโอ แทโอแทโอก็ใส่เฮ้ยจริงๆแทโอเรา เอาไปของไปให้ใส่ปาสคาลนะจริงๆแทโอต้องใส่ของปาสคาลนะครับเนี่ย ความเร็วโจมตีอัตรา critical ความเสียหาย critical โจมตีจุดอ่อน แล้วก็โจมตีโจมตีความเร็วจนอันนี้ฟาร์มฟาร์มใช้ปาสคาลฟาร์มอยู่ไงจริงๆต้องใส่สองอันนี้นะครับแต่แทโอก็ใส่นี้ไปก่อนได้ ใส่ไปแบบความเสียหาย critical พลังโจมตีทั้งหมดนะครับ แล้วก็ความเสียหาย critical เน้นความเสียหาย critical ไว้ก่อน นะครับ ตรงนี้ critical มาที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์กำลังดีเพราะว่า skill ของแทโอมันจะเพิ่ม cri damage critical เอ้ยไม่ใช่เพิ่มอัตรา cri สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็คังุระคังุระจริงๆไม่ต้องใส่ของเลยก็ได้แต่ว่าใส่ของถึกก็ได้แต่ผมใส่เป็นโจมตีนะ จริงๆเน้นความเร็วอันนี้ผมแบบใส่มาก่อนใส่แบบที่มันเซตที่มันแนะนำมาให้อะใส่ไปก่อน ใส่ไปเฉยๆเลยแค่จ่อตัวแล้วก็ใส่ เน้นเน้นเน้นยืนแทง ยอนฮีครับยอนฮีก็ ไม่มีอะไร ยอนฮีจริงๆเน้นเข้าเป้าก็ได้นะ เน้นเข้าเป้านะเข้าเป้าบวกสิบห้านี้ถ้าเข้าเป้าเยอะก็จะทำติดหลับง่ายขึ้นนะครับผม อ่ะแล้วก็ตัวอย่างอีวานก็ไม่มีอะไรมากก็เน้นป้องกันเลยยังไม่เจาะด้วยซ้ำนะครับผม ทีม พี วี พี ก็ประมาณนี้นะครับส่วนทีมเว่ที่ผมเล่นกันเดี๋ยวรอปั้นจูลี่มาก่อนตอนนี้มีเมลคีนะครับก็ฟาร์มไฮด้าเหมือนกันยังไม่ได้มีเซตอะไรมากมายแล้วก็ก็ต้องมียอนฮีด้วยแล้วก็มี ลีน่าเนาะลีน่าแล้วก็ยูชินนะครับยูชินเป็นเซตบล็อก อันนี้แบบเข้าเป้าอัตราบล็อกเข้าเป้าอัตราบล็อก นะครับผม นี่นี่คือทีมทีมเวทกับทีมกายภาพเอาไปฟาร์มพวกฝันร้ายก็ได้ด้วยนะ อ่ะเดี๋ยวให้ดูฟาร์มฝันร้าย ฟาร์มฝันร้ายนี่บอกเลยปล่อย auto โคตรชิลนะครับผม อ่าแต่ตอนนี้คือเราติดอยู่ที่ ไอ หนึ่งขีดสามสิบเพราะว่ามันฮิวไง มันฮิวเอาราชัยออกเอาไพลมาแทนแล้วเผาไหม้ นะครับเนี่ยทีมที่ผมใช้ก็ประมาณนี้อ๋อส่วนสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงทีมกายภาพจะเป็นอีลินนะอีลินเพิ่มพลังโจมตีกายภาพ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่านั้นยังไม่พอ stat ของ stat ของแกเนี่ย มันเยอะกว่าอีกาห้าดาวหกดาวอยู่นะ เนี่ย เอช พี มา หนึ่งพัน ใช่ไหมพลังโจมตีสามร้อยสิบไอ้สามร้อยหนึ่งดูตรงนี้ไว้นะแล้วดูอีกาครับ อีกา เอช พี แปดร้อยเก้าสิบเอ็ดกับสองร้อยหกสิบหกอันนี้หกดาวนะครับแต่อันนี้เพิ่มพลังโจมตีทั้งหมด สิบสองเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะดีกว่าอันนี้ จะดีกว่าอันนี้นะครับเพราะว่าอันนี้ stat ข้างล่างยังไม่ได้ยังไม่ได้ตีบวกเพิ่มเพิ่มพลังโจมตีไว้ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ก็จริงแต่แต่ อ่าอีกายังดีกว่าเพราะว่า stat stat โดยรวมมันโอเคกว่านะครับผม ตอนนี้ก็เดี๋ยวต้องฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนฟาร์มทั้งไฮด้าฟาร์มทั้งเลเวลฟาร์มทั้ง ruby นะครับ เดี๋ยวน่าจะตึงขึ้นเยอะนะครับเนี่ยเอา ยู อี ออก ส่วนทีมนี้ก็เอา เออเออใส่อย่างนี้ไปก่อนแล้วจะเป็นกล้าหาญฟาร์มด้วยนะ ส่วนฟาร์มฝันร้ายก็จะใช้ทีมแทโอกับกล้าหาญนะครับ กล้าหาญมันโกงตรงอันนี้ มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อยไปก่อนแล้วก็ต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็เคลียร์มอน ประมาณนี้ทีมผมแต่ตอนนี้ฟาร์มไฮด้าอยู่ อ่ะ save ไป นี่ออกมา โอเคเดี๋ยวให้ดูภาพรวมอีกทีนึงก่อนจะจบคลิปกัน เดี๋ยวไปทำของต่อนะครับในไลฟ์ ตรงนี้นี่ไพล นะครับจูลี่เทโออ่ะให้ดูตรงนี้ก็ได้นี่ เอาเรื่องจัดเบลิก้ากำลังปั้นขึ้นมาอยู่นะเบลิก้านี่ฟาร์ม ผ่านหอคอยได้นะ buff ขึ้นมานะครับผมมี ซี หนึ่ง นะครับตรงนี้ก็รอดูต่อไปว่าจะได้ตัวอะไรอย่าไปผสมตัวละครเพิ่มเผื่อได้ โอเคประมาณนี้แล้วนะสำหรับคลิปนี้ถ้าชื่นชอบยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมจริงแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า พบกับเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และเหล่ากองทัพ player สุดฮอตที่รอต้อนรับจัดเต็มนับสิบที่บูธตอกย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่าครึ่งล้านบาท กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทั้งวัน และกิจกรรมลับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis ห้ามพลาดความยิ่งใหญ่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมนี้ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แล้วพบกันที่บูธ Richman Shop